สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรายังมาอยู่กับช่องมันนี่เทลนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันนี้นะคะบ้านน้องกัปตันนะคะนะคะเขาได้จัดงานงานเอ่อตักบาตรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทุกคนน่าจะได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจริงเดี๋ยวเอเชียเงียบก่อนค่ะแป๊บฟังฟังเพลงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะจะไปดูกันนะคะทุกคนนี่มามาของเอเชียทุกคนเห็นไหมอ่ะนู่นอ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นนู่นอ่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นเห็นไหมทุกคนทุกคนน่าจะไม่เห็นนะแอมเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะทุกคนแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะฮัลโหลอุ้ยมีใครอยู่ด้วยแต่แม่ปิดไว้อะเอออยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ค่ะเห็นไหมทุกคนทุกคนจะไม่เห็นหรอกนะโอเคแล้วก็กลับห้องของตัวเองก่อนแล้วกันนะทุกคนดูใหม่ดิโอ้ยเห็นแต่รถอ่ะเนี่ยเห็นแต่รถอะทุกคนเห็นไหมรถคันนั้นอ่ะมันกับตัวคือตรงนี้นะเสียงมันมาจากตรงนี้เลยเสียงมันมาจากตรงเนี้ยเสียงมันจะเสียงมันจะมามันมาจากตรงเนี้ยนะเป็นบ้านน้องกัปตันนะโอเค <coughs> ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมันนี่เทลด้วยนะคะ ทุกคนน่าจะงงนะว่าทำไมเสียงเอเชียเป็นอย่างนี้เอเชียไอจนคอแห้งคอแหบเลยค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ช่องมันนี่เทลนะคะบุยบุย